อันไหนนะฮะ
พยายามมองทุกกล้อง มองไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยๆแบบกล้องเริ่มเนาะ เริ่มนะ อ่าอ่าทักทายทุกคนก่อนครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
แนะนำตัว
ก็สวัสดีครับผมกิตนะครับ มาจาก Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ครับผม รับบทเป็นเอิ้นใน Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ครับ
สวัสดีครับ ผมภพนะครับ รับบทเป็นพีทใน Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ครับ
อ่าพูดถึงอีเวนต์วันนี้หน่อย เรา Love Sick กับ Component เนาะ
ใช่ครับ
วันนี้เรามี fansign ด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่าเป็น fansign ครั้งแรกของพวกเราครับ ได้มีโอกาสก็ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่อีกรอบหนึ่งว่าได้มีโอกาสที่แบบได้มาพูดคุยกับแฟนคลับเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ทำให้แบบเราก็ได้ทำความรู้จักแฟนคลับมากขึ้น หรือ ได้ร่วมกิจกรรมอะไรแบบใหม่มากขึ้นวันนี้ครับ
ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอทั้งคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว แล้วก็คนที่แบบเขาเพิ่งมาใหม่ ๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างครั้งแรก ก็อาจจะมีตื่นเต้นบ้างผิดพลาดบ้าง
งานคู่ครั้งแรกได้ไหมงานคู่ครั้งแรกว่า
ใช่ครับ ทั้งงานคู่ครั้งแรกทั้ง fansign ครั้งแรกเลย
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้แบบว่ามี fansign แล้วมีพูดคุยด้วยโดนจีบบ้างบ้างกันบ้างไหมมีมุกเขามีมุกมาจีบเราบ้างไหม
อ่า ก็ก็แฟนคลับหลายคนก็เตรียมเตรียมถือว่าเตรียมบทบทเตรียมบทสนทนาที่แบบแปลกใหม่มาอะไรอย่างนี้ก็มีหยอดหยอดกันบ้างก็ถือว่าเฮฮากันไปฮะ
เป็นยังไงโดนหยอดเขินไหมเขินไหม
นิ่งพอฮะ
อ่าพี่พบลาเป็นไงบ้าง
จีบกลับฮะ จีบกลับ
จีบกับ
ใช่ เราไม่สามารถ
อ่า
แพรวพราว
เขินคนเดียวได้
ไป
สู้สู้ใช่ป่ะเราสู้
ไปแพรวพราวซะแล้ว
อ่าถ้าพูดถึงอ่าคอลเลกชันนี้ของ Component หน่อยอ่าวันนี้เราสองคน
อ๋อก็เป็นคอลเลคชันของ Component นะครับที่ X กับ Love Sick สองจุดสี่ ก็จะเป็นลายที่เราใส่มาก็จะเป็นตัวสีแดงกับตัวสีน้ำเงิน แต่ก็ยังมีอีกสองลายก็จะเป็นตัวสีเทากับตัวสีขาวน้ำเงินเหมือนกันแต่อาจจะแบบแบบเป็นลายคนละแบบใช่ครับผม
อีกแบบหนึ่งแล้วเราชอบไหมลุคแบบนี้
ถือว่าเป็นอีกลุคหนึ่งที่เราได้
เออ
match ออกมาก็ถือว่าแบบถูกใจเลยครับใช่
ก็เรียกว่าใส่มาเดินสยามสบายมาก
ใช่ก็ถือว่าเป็นลุคทั่วไปที่วัยรุ่นสมัยนี้เหมือนแบบเขาเรียกว่าเข้ากับลุคสมัยนี้ประมาณนี้ครับ
อ่าอย่างผมล่ะ
แต่ละตัวก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันฮะ มีทั้งแบบชมรมดนตรี ชมรมเด็กเรียนอะไรพวกนี้ครับ ก็มีหลายสีเลยสีแดง
อ่า อ๋อก็คือเขาทำเป็นแบบแบบแต่ละชมรมด้วยอะไรอย่างนี้เหรอ
นี่ฮะอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นดนตรีอะไรอย่าง
อ่
อ่าใช่
นี้เป็นคนฟังอะไรประมาณนี้ฮะ
า ทำไมเราต้องใส่ ชมรมดนตรีอ่ะ
เขาให้มาตัวนี้มา
เป็นตัวแทนเพื่อนตัวแทนเพื่อน
ไม่ใช่เราเป็นตัวแทนเหมือนคือ
อ่า
อาจจะเป็นหนึ่งในตัวแทนจากชมรมดนตรีมาวันนี้ แต่ในเรื่องไม่ใช่ชนะในเรื่องในเรื่องเป็นประธานเชียร์
อ่าแล้วของผมล่ะคะของผมเป็นยังไงสไตล์
ของผมของผมก็เป็นดีไซน์สีแดง
เป็น Love Sick เลย
ฮะ ใช่ ซึ่ง
love love มาเลย
อ่า love
เหมาะเลย
วันนี้
love เป็นไงชอบไหมเป็นยังไงบ้าง
ชอบชอบ
ของเราอ่ะเราชอบไหมที่ผมแต่งตัวแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นลุคที่ match ออกมาสวยงามฮะ ก็ต้องชอบเป็นธรรมดา
อ่ะงั้นฝากอยากให้แฟนๆเนอะมาแบบช้อปปิ้งกันได้เนอะ
อ่าก็ฝากทุกคนด้วยนะครับคอม component เอ้ย component
คอมเมนต์
<laughs> ก็ฝากทุกคนนะครับ Component X Love Sick นะครับ ก็เป็นคอลเลกชันใหม่ๆที่ทาง Love Sick เนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมจอยกับ Component ก็สามารถมาแวะดูหรือสอหาก็ได้นะครับผม
ถือว่าของมันต้องมีฮะ
อ่าที่ใส่เหมือนพวกเราด้วย
ใช่ฮะ
ใช่
ก็รอดูทุกคนใส่เสื้อคู่กับพวกเราอยู่นะครับ
ใช่ถือว่าแรระดับหนึ่งเพราะเขาเรียกไงสต็อกแรกก็หมดไปอย่างรวดเร็ว
ใช่โซเอาเลยอันนี้ก็คือเตรียมโซเอาล็อตต่อไป
อืม ใช่
ก็ก็ต้องก็ต้องแล้วไหมครับก็เออก็ต้องรีบมากดกันแล้ววันนี้
ก็ต้อง อ่าโอเคอ่ะซีรีส์ของเราวันนี้ อี พี สี่
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้จะได้เจออะไรบ้าง
อ่าเนื่องจากเป็น อี พี สิบ ผมมีโอกาสได้ไป reaction เล็กๆน้อยๆมาก็ถือว่าเป็น อี พี ที่
เราดูแล้วเราดูแล้ว
ผมไป reaction มาก่อนใช่
อ่า เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่บอกเลยว่าหวานแหวว
เออใครหวานอ่ะใครหวาน
<laughs> คู่หลัก อีไม่ใช่แค่คู่หลักดีกว่าผมว่าสองสามสี่คู่ที่แบบเอ้
อ่าเอาเริ่มหวานแล้วไม่ซิกแล้วไม่
ยทุกคน
Love Sick แล้วไม่ซิก
ถ้าในตอนนี้อาจจะเริ่มหวานแต่ อี พี หน้าๆไม่รู้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรไหมแต่ถ้า อี พี สิบเนี่ยผมว่าหวานแน่นอนนะทุกคนกับจิกหมอนแน่หมอนเป็นรูเลย
อ๋อวันนี้ก็คือเตรียมหมอนเลย
ต้องเตรียมหมอนใหม่ครับ
เออพี่พบเราเป็นยังไง
อุ้ยของผมยังไม่ได้ดูอะครับ
อ่า
ก็อาจจะต้องฝากกิจดูแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็
ดูพร้อมกัน
รอเจอกันฮะใช่ดูพร้อมกัน
ให้มันมันปั่นเทนด้วย
ใช่ครับก็อย่าลืมไปแบบไปปั่นเทรนแฮชแท็กต่างๆของ Love Sick
อ่ะแล้วเอิ้นพีทเป็นยังไงบ้างพวกเราเอิ้นพีท
เอิญพีทก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งก็น่าติดตามครับก็รอดูว่า อีพีสิบ
ใจอ่อนหรือยังใจอ่อนหรือยังหลังจากที่เขาเช็ดผมเช็ดผมใจอ่อนหรือยัง
ต้องไปติดตามดีกว่าไม่แน่ใจพี่ถ้ามัน spoil มันก็ไม่หนุกดิถูกไหมฮะเออ
อ่าต้องมาลุ้นอีกเหรอว่าใจอ่อนหรือเปล่าเนี่ยเหรอ
ใช่
เอายังไงดี
นี้ก็ ติดตามกันยาว
มีโอกาสไหมเรามีโอกาสไหมเราจะมีโอกาสไหม
ไม่แน่เอ้ยไม่รู้เออ
ๆอืม ไม่รู้
แต่ว่าคู่เราก็คือจะได้เห็นใกล้ชิดกันมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับถือว่าเป็นคู่ที่มีโอกาสใกล้ชิดมากขึ้น
อืม อืม
เนื่องจากเอิญก็เพื่อนนิดหน่อย
อ่
อืม
ก็ต้องหาคนดามใจหรือเปล่า
า เออ
ไม่แน่เอ้ย
เราอกหักมาแล้วไงใช่ไหม
นี่หรือเปล่าครับก็ต้องรอดูดีกว่าใช่ไหมฮะ
เราพร้อมไหมเราพร้อมปลอบใจเปล่า
ขยับซ้ายหน่อย
ก็
เราพร้อมปลอบใจเปล่า
แน่นอนครับว่าคนที่เราใกล้ชิดเขาแบบกำลังเศร้าอยู่
เออโอกาสนี้เลย
เรา
ใช่
เราก็ต้องอยู่ตรงนั้นเพื่อเขาฮะ
เป็นเพื่อนก็ต้องช่วยเหลือเป็นธรรมดา
เออเพื่อนเหรอเพื่อนใช่ไหมเพื่อน
อืม
ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนอยู่
ใช่ใช่
อ่ะก็คือห้ามพลาดเด็ดขาดของเราเหลืออีกกี่ อี พี นะคะ
ถ้า อี พี สิบ ออนไปก็เหลืออีกแค่ห้า อี พี แล้วครับ
อ่า
อาจจะแบบจบ episode ครบสิบห้าตอนก็ประมาณช่วงธันวาประมาณนี้ฮะ
พอดีเออแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเพลงใช่ไหมคะเดี๋ยว
ใช่ก็
อืม
ใช่ฮะ
จะมีปล่อยเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ก็วันที่ สิบเก้า นี้จะเป็น ไม่ใช่ปล่อยเพลงหรอกจะเป็นปล่อย Official เอ็ม วี ของเพลงรักษาใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็อาจจะมี เอ็ม วี ทั้ง สี่ เพลงที่ทางค่ายเทียไฟวันเนี่ยก็ได้ทำการขึ้นมาใช่
แต่ได้ข่าวว่ามีเพลงหนึ่งเราเล่นด้วยกันด้วย
อุ้ย
ใช่ก็จะเป็นเพลงของผมเองเพลงมุมไกลๆใช่ฮะ
อืม
อ่าเป็นไงบ้างคะ แอบ spoil หน่อยสิเล่าให้ฟังเป็นยังไงให้แฟนๆรอติดตามอ่ะ
ใน อ่า spoil ก็หลายคนอาจจะเป็น feel แบบ ในเรื่อง feel เหมือนนักสืบไปสืบหาอะไรบางอย่างแบบนี้ครับเกี่ยวกับ เรื่องของการคบของคู่ใดคู่หนึ่งอะไรประมาณนี้
อ่าแต่ว่าเราเล่นด้วยกันเลยเป็นแบบว่าเป็นคู่หลักใน เอ็ม วี นี้
ใช่ครับเป็นแบบเหมือนเป็นคู่หูนักสืบกันในเรื่องใช่ครับ
เพลงมากี่โมง เอ็ม
เพลง
วี มา เอ็ม วี มา
เพลงมาแล้ว เอ็ม วี แต่ เอ็ม วี น่าจะช่วงช่วงธันวาประมาณนี้ฮะ
อ๋อแต่วันที่สิบเก้านี้ยังไม่ได้ยังมีแค่รักษา
ใช่วันสิบเก้านี้แบบทุกคนจะได้มีโอกาสไปรวมตัวกันดูเพลงรักษาก่อนใช่ครับ
ยัง เดี๋ยวจะค่อยๆมีการทยอยปล่อยฮะก็ต้องรอติดตามชม
ก็น่าจะเป็นเริ่มจากรักษา ขอแค่เป็นมึงครับแล้วก็จีบหลู่จีบอยู่รู้ยังแล้วก็เป็นมุมไกลๆ
อ๋อก็คือทยอยกันออกมา
ใช่ครับ
ของเราคู่สุดท้ายก็ต้องรอลุ้นกันไป
แสดงว่าแฟนๆที่เชียร์เอิ้นพีจะมีโอกาสที่จะได้เจองานคู่เราสองคนไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ใช่ครับก็มีเรื่อยๆครับเพราะตอนนี้ก็เริ่มทยอย ดำเนินเนื้อเรื่องอ่าเป็นวันนี้ดีกว่า
อ่าถ้าแฟนๆลุ้นเอิ้นพีก็คือเจอได้ อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ่ะได้ข่าวว่าเราคืออะไรนะ ดาราภาคใต้ โอ้โหพอตรงนี้ออกไปนี่คือยอดยอด follow ไอ จี เราพุ่งไม่ธรรมดาอยู่
ก็ก็มีความ mass นิดหน่อยฮะเนื่องจาก <laughs> ลงดาราภาคใต้ไปเออ
เออได้จากอะไรเขาว่าเขามาดูอะไรเราเขามาฟออะไรเรา
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> ลงไปก็ไม่มีสาระอะไรเต้นเรื่อยเปื่อยแต่คนก็มาดูกัน
แต่คนก็ชอบใช่ป่ะว่าพี่พบเป็นยังไงบ้างเราเห็นเขาเต้นยัง
ใช่
ล่าสุดผมขึ้นลิฟต์ฮะที่มหาลัย ขึ้นลิฟต์นั่งยืนยืนอยู่ดีๆ มีคนร้องเพลง ดาราภาคใต้
จริงเหรอ เพราะเราเพราะเขาเห็นเราหรือว่า
น่าจะเห็นกลิ่นฮะใช่เราก็มา
ไม่เพลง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 เขาดังอยู่แล้วอะไร
ฟังจนติดหู
เอ
เงี้ยคน
อ
อืม
อาจจะได้ยิน
แล้วเขาก็เลยร้องเพลงให้เราเหรอเขาร้องให้เราหรือว่าเขาร้องแซวหรืออะไรยังไงหรือร้องขึ้นมาเฉย
ใช่ใช่ ผมผมว่าน่าจะไม่ได้แซวฮะ
อาจจะร้องลอยๆวันนี้แบบเพลงแบบเฮ้ยขึ้นหัวมา
ใช่ กิจอาจจะ ไวรัลไวรัลแล้วทีนี้คนติดเลย
ๆช่วงนี้ก็ไวรัล อ่ะชวนให้แฟนๆแบบติดตาม Love Sick ของเราแล้วก็เพลงต่างๆว่าโอ้โหเรามีเพลงหลายเพลงมาก
อ่าใช่ครับก็ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับก็มาติดตามตอนนี้ซีรีส์ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ก็ เรียกว่าแบบฉายกันไปเกินครึ่งครึ่งเรื่องกันแล้วอ่าตอนนี้ก็ถึง อี พี สิบ แล้วนะครับก็อีกห้าตอนวันนี้ก็ อี พี สิบ แล้วก็ อีกประมาณ ห้าหก ตอนก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับในเรื่องกำลังเข้มข้นหวานแหววเลยว่าจะดูกันว่า ถ้ามีความหวานแล้วจะมีความขมปนมาไหมก็ต้องไปรอติดตามกันบอกเลยว่าในเรื่องนี้เข้มข้นแน่นอนครับแล้วก็ฝากตอนนี้เพลงของทางซีรีส์นะครับก็ทั้งสี่เพลงทั้งรักศาสตร์มุมไกลๆขอแค่เป็นและจีบอยู่รู้ยังนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการทยอยปล่อย เอ็ม วี มาแล้วนะครับสิบเก้านี้ก็อย่าลืมติดตาม เอ็ม วี รักศาสตร์นะครับผม
พบลองแบบว่าให้แฟนๆลุ้น ลุ้นพีคหน่อยไหมให้เอิ ใจอ่อนเราก็คิดว่าเป็นแฟนให้แบบว่ามาเชียร์พีชหน่อยไหม
ก็ พี่ๆทุกคนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ ตัวละครพีทด้วยนะครับน้องสู้สุดตัวอยู่ ไม่รู้ใจอ่อนหรือยัง
อ่าโอเค โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ